สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หายไป สอง วันกับรายการ e-sport news นะฮะวันนี้ก็กลับมาแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขอประทานโทษด้วยไม่ได้มานะฮะติดภารกิจนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมละ เอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้าง ไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะฮะ เลยข่าวแรกฮะ Wargaming ครับ .net League ครับจัดรอบชิงชนะเลิศ ใกล้จะถึงแล้วครับ อ่าผมจะแปลให้เลยนะ ใกล้มาแล้วครับกับการแข่งขันจาก Wargaming ครับ หรือว่า World of Tank ในผู้ให้บริการเกม World of Tank Esport นั่นเองนะฮะ จัดการแข่งขันครับ สาม วันเต็มๆครับ จากวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก เมษายน ใกล้จะถึงนี้เองครับ รอบชิงชนะเลิศ เป็นการแข่งขันต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ใครที่เป็นแฟน World of Tank สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ จัดขึ้นที่เมืองวอร์ซอโปแลนด์ โอ้โห ใจกลางเมือง ข้างๆสถาบันวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แม่ละเอียดยิบเลยจริงๆฮะ โอเคครับ กิจกรรมเงินรางวัลเรามาดูกันดีกว่าว่าการแข่งขันนี่โอ้ยกว่าร้อยทีมนะฮะ ที่จะเข้ามาแข่งชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งล้านบาท แล้วก็รถถังพรีเมียมมากกว่าร้อยคันครับ แย่งชิงกัน รอบชิงชนะเลิศครับ สี่สิบสี่ ทีมชั้นนำจากทั่วโลกครับ มาเป็นตัวแทนจากแต่ละภูมิภาคมาแข่งกันเพื่อวัดกันว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งของ World of Tank นั่นเองนะ ติดตามข่าวเราได้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tgpl ดอท in ดอท th สแลช สามสามห้าแปดห้า นะฮะ ตรงนี้เข้ามาดูกันได้ครับ ติดตามข่าว World of Tank ที่นี่ได้เราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามกันทุกๆวันเลย โอเคครับ ต่อไป Hawken อ่านว่า Hawken นะ เอฟ พี เอส เกมยิงกันโลกอนาคต เป็นเกมบังคับหุ่นยนต์ครับ คล้ายๆกันดั้ม เคยอ่านไปแล้วเคยบอกไปแล้วรอบหนึ่ง Hawken ที่ใกล้จะเปิดตอนนี้เปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณโกลเด้นก็ได้ทำคลิปแนะนำมาว่าภายในเกมมีอะไรบ้าง ผมก็ได้ดูไปแวบหนึ่งละ มาดูกันดีกว่าว่าภายในเกม Hawken เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะ เป็นเกม เอฟ พี เอส ในโลกอนาคตครับ อ่า ตรงนี้เป็นเหมือนเรากำลังบังคับหุ่นยนต์นะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วย ยิงกัน
หน้าล็อกอินยังเป็นแบบ
เข้าไปดูว่าคุณโกลเด้น
ระบบแบบ
แนะนำอะไรมั่ง ภายในเกมมีอะไรนะฮะ โอ้โห หมวกแค่หมวดสร้างตัวละครก็อลังการงานสร้างแล้วครับ
ตัวที่มีให้ใช้จะมีสี่
ตรงนี้ ผมจะลัดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงใครอยากเข้าไปดูไปดูได้ที่
เลือกตัวไหนก็ได้นะ
ดับเบิลยู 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 ดอท tgpl ดอท in ดอท th สแลช สามสามห้าสามหนึ่ง นะครับ เป็นเกมฟรีครับจาก Steam เข้าไปโหลดกันได้
เข้าไปตัวเพิ่มเดี๋ยวผมจะบอก
ที่ Steam Market นะครับ
ก็เลือกได้
หุ่นยนต์เจอตัวโอ้โหเข้ามาครับ
มาเป็นอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห สภาพ
เหมือนทีมผมที่เล่นไปแล้วนะเหลือแค่สามนาทีกว่าเราก็เข้าร่วมกับร่วมแจมครับ
เหมือนจริงมากครับ เป็นเกมที่น่าสนใจมากโอ้โหใช้ความสเปคสูงมากเลย คล้ายๆ เอฟ พี เอส หรือว่าเกม เอฟ พี เอสในไทยในไทยครับ
เป็นไงฮะหน้าตา
แต่จะเป็นภาพ ในสภาพเหมือนบังคับหุ่นยนต์นะครับ
ก็สุดยอดอยู่แล้วฮะสำหรับ
หุ่นยนต์ทั้งนั้นกันดั้มชัดๆกันดั้มภาพการ์ตูนนะตรงนี้เหมือน
การเล่นนะฮะถ้าใครชอบแนวเอฟพี เอส อยู่แล้วไม่ควรพลาดนะ
หุ่นยนต์จริงๆ โลกอนาคต แฟนๆ เอฟ พี เอส ครับ อย่าพลาดกับเกมนี้นะครับ เข้าไปโหลดกันและมาเล่นกันครับ จอยกันได้ที่ Steam โหลดฟรี เปิดโหลดฟรีด้วยนะครับ ใครสนใจ
นี่เป็นไง
เข้าไปโหลดกัน โอเค เราให้ดูเท่านี้กันก่อนนะครับ
นี่มันกันกระสุนได้นะแต่เราเข้าไปข้างในแต่รู้สึกว่าผมจะโดนฮะ
ว่ามีอะไรบ้าง คุณโกลเด้นก็ แคสออกมา เซิร์ฟซอฟซอฟให้ดูก่อน ใครอยากรู้มากกว่านี้เข้าไปเล่นในเกมได้เลยครับ อ่า เห็นกันไหมครับ ข่าวนี้ TGPL The Series แหม ชื่อสะเท่เลย ตอน Dungeon Hero ไฟกันไหมเฮ้ย ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะว่าเป็นหนังสั้นนะ เป็นเหมือนซิทคอม ภายใน TGPL ซึ่งตรงนี้เป็นการแนะนำ ภายในเกม อ่า เป็นเรื่องสั้นๆ อ่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อุปกรณ์จาก Razer ดีๆ นั่นเองกับเกม Dungeon Hero นะครับ ตรงนี้ โอ้โห ชื่อเรื่องมีคัสตูนมาด้วย เปิดมาคัสตูน ตัวเด่นนะครับ นี่เพิ่งมาตอนแรกครับ จะมีต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนสอง ตอนสาม ติดตามกันได้นะครับ ตรงนี้ จะพยายามผลิตออกมา ดูสโลแกนแต่ละคนก่อนครับ เมอร์เมด ไม่เกรียนไม่กากไม่ปากดีอย่าเรียก เอ็ม เอ็ม โอ้โห แปะยิ้มมาเฟียเบอร์หนึ่งครับ อำนาจเบ็ดเสร็จเผด็จการชั้นสองอ่ะ คัสตูนครับ โคตรหล่อเลยครับ ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นประโยชน์ครับ Hunter X มาเฟียเบอร์สองฮะ ตบเด็กทุกวัยเรียนฉบับเกรียนตัวพ่อ ตบเด็กด้วยนะ มิสเตอร์ สุภาพบุรุษตัวกลมคมทุกคำพูด ตัวละครโผล่มาเท่านี้อยู่ครับ รับรองว่ามีมาเพิ่มเรื่อยๆ แน่นอนครับ ติดตามกันได้ที่ TGPL แน่นอนนะ ข่าวต่อไปครับ เจ ไอ บี Gaming Tournament Dota ทู Point Blank ฮะ มาคนเดียวก็เปรี้ยวได้ชิงเงินรางวัลเฉียด หนึ่งแสน บาท จัดไปแล้ว สอง วันครับกับการแข่งขัน พี บี Team Deathmatch กับ Dota ทู ปักมิดบอลนะฮะ หรือว่า Butcher นั่นเอง แข่งขันกันมันมากครับ มีการอัปเดตข่าวสารตลอดการแข่งขันครับ ตลอดงานทั้งวันเลยครับ ผู้คนให้ความสนใจกันมากเข้าไปชมหรือว่าเข้าไปร่วมกิจกรรมกันเยอะมากเลยครับ ตรงนี้อ่าเราไปดูกันก่อนว่าดูที่อัปเดตนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่า เจ ไอ บี Gaming Tournament ครับ Dota ทู ดูของ พี บี ก่อนแล้วกัน Point Blank โอเค บรรยากาศในงานนะ เรียกว่าโอ้โหดูเด็กคนนี้ รัก รักในการเล่นเกมจริงๆครับ แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ ผู้คนเข้าร่วมกันมากครับ มีทั้งการลงทะเบียนนะแจกของตลอดครับ มีทั้งการประมูล หรือว่าแจกของสินค้าแต่ละชิ้นนี่ราคาถูกกว่าปกติมากครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ตรงนี้ใครสนใจยังทันนะครับ เพิ่งเปิดไปแค่สองวันแล้วก็มีเสาร์ และอาทิตย์ที่จะถึงนี้อีกด้วยครับ ก็จะมีอีกครั้งหนึ่ง เป็นการแข่งขัน Point Blank และ Dota เหมือนกัน มาคนเดียวเปรี้ยวได้ครับ ไปดู อ่า นี่ผ่านไปแล้ว พี บี โอ้ งานล้วนๆครับ เปิดมาหยุดตรงนี้พอดี <laughs> ดูก็รู้ครับว่าใคร <laughs> งานล้วนๆฮะ โอเคครับ ดูต่อเลยว่า อ่า อันนี้เป็นของวันที่สองครับ Dota ทู การแข่งขันคนเยอะมากครับ พี่พาน้องมา ผู้คนให้ความสนใจกันเยอะแยะเลย ตรงนี้นะครับ ให้ดูกันเซิร์ฟเข้าไปดูกันได้ครับที่ อ่า เรามีลิงก์รวมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท tgpl ดอท in ดอท th สแลช สามสามห้าสองสาม นะครับ เข้าไปดูกันได้ เราจะอัปเดตกันตรงนี้นะครับ รวมลิงก์ อ่ะ ถือว่ารวมลิงก์เลยแล้วกันว่า รวมลิงก์กันตรงเนี้ย ตลอดเลย มันแม้ว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะลงตรงนี้ครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ tgpl ฮะ ต่อไปครับ เหมือนว่า หายไปช่วงหนึ่ง แอบเข้าฝั่ง ได้ข่าวว่าแอบเข้าฝั่ง แต่ตอนนี้กลับมาพร้อมกับพาทุกคนเข้าฝั่งมาแล้วครับ สิบหก ทีครับ ไปเต็มๆครับ ช่วงนี้ โอ้โห พาทุกคนกลับเข้าฝั่งเรียบร้อยครับ หลังจากกลับเข้าคนเดียวมาก่อน <laughs> ตรงนี้นะ ถึงเวลาออกไปแต่ขอบไฟอีกแล้ว โอ้โห หัวข้อคอนเทนต์สุดยอดมากฮะ ผลประกอบการเมื่อวานก็ สิบหก คีย์นอนเนาะฮะ ได้ไปเลย มาดูกันว่าวันนี้ เอ็ม เอ็ม จะโชว์ศักยภาพได้หรือเปล่า ดูพี่ดูว่าพี่แก โอ้โห ลงอะไรไปบ้างฮะ ลงตามครับ แฟนๆ เอ็ม เอ็ม ครับ ตรงนี้ตามไปเลย ช่วงนี้ เอ็ม เอ็ม กำลังขาขึ้นครับ คิดว่าน่าจะไปแตะขอบฟ้าได้ แต่คงไม่ออกทะเลแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ เราก็เอาข่าวมาฝากท่านผู้ชมกันเพียงเท่านี้นะ ติดตามกันได้ครับ ทั้งการแข่งขันหรือว่าข่าวอัปเดตต่างๆของวงการ e-sport ทั้ง World of Tank แล้วก็ เกมอัปเดตใหม่ๆฮะ ตรงนี้การแข่งขันแล้วอีกอย่างฝากด้วย เจ ไอ บี อ่าลืมขอบคุณครับ ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งครับ ขอบคุณด้วยสำหรับ เจ บี Steel Series ซี เอ็ม Network Lenovo และ tgpl ของเรานั่นเองที่จัดงานทัวร์นาเมนต์ดีๆตรงนี้ ใครสนใจครับฝากด้วยว่าไปร่วมงานกันได้ที่เซียรังสิตชั้นสองลานกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ รับรองว่าสนุก วันเสาร์จะเป็นการแข่งขันของ Point Blank ส่วนวันอาทิตย์เป็นการแข่งขัน Dota ทู ไม่มีทีมไม่เป็นไรครับ มาคนเดียวเปรี้ยวได้ตามสโลแกนครับ ไปคนเดียวครับ เพราะการแข่งขันนี่จะนับเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้ว ผมและ e-sport news พร้อมกับ tgpl ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ